กลางป่าลึกสุดหยั่งถึง ที่ซึ่งแสงตะวันยังยากจะส่องลอด ผู้คนที่เคยหลงเข้าไป ต่างเล่าขานถึงเสียงคำรามโหยหวน และเงาสีทองอร่าม ที่พร้อมจะกระชากวิญญาณของผู้บุกรุกไปในพริบตา ชาวบ้านเรียกขานมันว่า ป่าเสืออาถรรพ์ ไม่มีใครกล้าเฉียดกราย จนกระทั่งวันหนึ่ง พระธุดงค์รูปหนึ่ง นามว่าหลวงปู่สิงห์ ท่านได้มุ่งหน้าสู่ป่าอาถรรพ์นั้น ด้วยจีวรเก่าคร่ำและย่ามคู่ใจ ท่านเดินธุดงค์อย่างสงบ ไม่หวาดหวั่นต่อสิ่งใด ท่านรู้ดีว่าป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่ของสัตว์ป่าธรรมดา แต่มีบางสิ่งที่ไม่ใช่โลกมนุษย์สถิตอยู่ เมื่อก้าวลึกเข้าไป บรรยากาศรอบกายยิ่งหนักอึ้ง แสงอาทิตย์ลับหายไปสิ้น พลันมีกลิ่นสาบสางคละคลุ้งมาตามลม เสียงใบไม้เสียดสีดังแปลกไป คล้ายเสียงกระซิบ เสียงกุกกักจากพุ่มไม้ใกล้เคียง มีดวงตาเรืองแสงจ้องมองมาจากความมืดมิดรอบทิศทาง แม้แต่สัตว์ป่าทั่วไปก็ยังเงียบสงัดผิดธรรมชาติ ราวกับถูกสะกด หลวงปู่ไม่เคยหวั่นไหว ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างสำรวม ในคืนที่เดือนดับสนิท หลวงปู่ปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ริมลำธาร เสียงคำรามกึกก้องที่ราวกับจะฉีกป่าให้ขาดสะบั้นก็ดังขึ้น ร่างมหึมาปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ยักษ์ ขนสีทองอร่ามราวกับเปลวไฟ แต่ดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเลือด มีไออาคมร้ายแผ่ออกมารอบกายอย่างชัดเจน หลวงปู่รับรู้ได้ทันทีว่า นี่คือเสือสมิงที่มีอาคมแก่กล้า มันไม่ยอมให้ใครล่วงล้ำถิ่นที่อยู่ และกำลังจะพุ่งเข้าตะครุบท่าน หลวงปู่สิงห์ไม่ขยับหนี ท่านเพียงแค่หลับตาลง พนมมือขึ้น แล้วเปล่งเสียงพระคาถาที่ก้องกังวาน เมื่อบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์จบลง เสือสมิงร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ดวงตาที่เคยแดงก่ำก็หรี่ลง ร่างมหึมาค่อยๆ ย่อขนาดเล็กลง เปลี่ยนคืนเป็นร่างของชายชราในสภาพที่อ่อนแรง มันก้มลงกราบขอขมาหลวงปู่ ผู้ที่ได้คลายอาถรรพ์และปลดปล่อยวิญญาณร้ายที่ติดอยู่กับร่างสัตว์นั้นให้เป็นอิสระ เช้าวันต่อมา ป่าแห่งนั้นก็กลับมาสงบอีกครั้ง เสียงนกร้องเจื้อแจ้ว แสงตะวันสาดส่องลงมา ผู้คนเล่าขานว่า ตั้งแต่นั้นมา ป่าเสืออาถรรพ์ก็กลายเป็นป่าธรรมดา เพียงแต่ยังมีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ปรากฏเป็นหลักฐาน ให้ผู้คนได้ระลึกถึงอภินิหารของหลวงปู่สิงห์ตลอดไป